Do that one dance, baby. That one dance.
สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วกับ ArponStation นะคะ วันนี้ก็เป็นเมนูอาหารใต้อีกวันหนึ่งนะคะ นั่นก็คือแกงเหลืองหรือแกงส้มนั่นเองนะคะ วันนี้เลือกเป็นแกงเหลืองกุ้งกะหลำ่ปลีนะคะ แล้วก็ความเปรี้ยววันนี้เราใช้มะขามเปียก นะคะ วัตถุดิบก็มีกุ้งกะหลำ่ปลีพริกแกงเหลืองหรือแกงส้มนะคะกะปิมะขามเปียกนะคะ แล้วก็นำ้ปลานำ้ตาลทรายค่ะ เราใส่กะหลำ่ปลีลงไปในหม้อแล้วก็ใส่น้ำลงไปนะคะ หลังจากนั้นเราก็ใส่พริกแกงแล้วก็ กะปินะคะ ซึ่งเรา ผสมไว้แล้วนะคะ คือใส่ไปแบบนี้พร้อมกันเลยนะคะ เพราะว่า กะหลำ่ปลีก็สุกง่าย กุ้งก็สุกง่ายด้วยนะคะ ใครที่ อยากจะทำแกงเหลืองหรือแกงใต้แบบนี้ก็หาซื้อพริกแกงได้นะคะ ในซูเปอร์มาร์เก็ตก็มีหรือรถกับข้าวนะคะ รถพุ่มพวงนั่นละนะคะ ส่วนใหญ่ถ้าอยู่หมู่บ้านก็จะ มีรถกับข้าวนะคะ หลังจากเราใส่พริกแกงนะคะ พอน้ำเดือดหนึ่งรอบเราก็ ใส่กุ้งลงไปเลยนะคะ กุ้งนี้เราก็แกะ เปลือกออกนะคะ เพื่อง่ายในการทานนะคะ กุ้งก็สุกง่ายนะคะ แล้วก็ใส่ไป หลังจากเขาเดือดหนึ่งรอบนะคะ เราก็ ใส่น้ำมะขามเปียกไว้ได้เลยนะคะ วันนี้เลือกใช้เป็นน้ำมะขามเปียก เทคนิคการทำน้ำมะขามเปียกนะคะ ถ้าเราทำเองก็เอามะขามนะคะ มาขยำกับน้ำนะคะ ก็ใช้เป็นน้ำอุ่นนะคะ เพื่อดึงความเปรี้ยวของมะขามออกมานะคะ แล้วก็เครื่องปรุงวันนี้เราใช้นำ้ตาลทรายนะคะ แล้วก็นำ้ปลาแค่นั้นเอง นะคะ ก็ทำง่ายๆนะคะ ถ้ามีพริกแกงสำเร็จอยู่แล้ว ใครที่ อยากทำพริกแกงเองนะคะ ก็ สอบถามเข้ามาได้นะคะ เดี๋ยวจะแนะเทคนิคให้นะคะ พร้อมสับนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ ขอให้มื้อนี้เป็นมื้อที่แสนอร่อยของครอบครัวนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามการกด Subscribe นะคะ สวัสดีค่ะ